สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ม่ำยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และม่ำจะพาทุกๆคนไปเที่ยววัดเชียงมั่น ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเชียงใหม่ และเป็นวัดแรกที่อยู่ในกำแพงเมืองเชียงใหม่ ภายในวัดก็จะมีเจดีย์ช้างล้อม ซึ่งสร้างเลียนแบบวัดช้างล้อมที่สุโขทัยของพ่อขุนรามคำแหง และยังมีพระพุทธรูปสำคัญสององค์ นั่นก็คือพระแก้วขาว และพระศิลาปางทรมานช้างนาราคีรี ครั้งที่พ่อขุนเม็งรายนะคะ ได้ทำการสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นในปี พ.ศ. 1839 พระองค์ทรงยกพระตำหนักที่ประทับชื่อตำหนักเชียงมั่น ถวายเป็นพระอารามใหม่ชื่อว่าวัดเชียงมั่น วัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญของเชียงใหม่ คือพระเสตังคมุนีหรือพระแก้วขาว วัดเชียงมั่นจึงเป็นวัดที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่ ในฐานะที่เป็นพระอารามหลวงแห่งแรกในเขตกำแพงเมือง ซึ่งก็จะมีเทศกาลสลากภัตหรือทานก๋วยสลาก จะมีการทานข้าวสลากที่วัดนี้ก่อน แล้วจึงจะทำที่วัดอื่นๆต่อไป ในสมัยพญาเม็งราย วัดเชียงมั่นยังเป็นศูนย์กลางทางการศึกษา และเผยแพร่พุทธศาสนาอีกด้วย วัดเชียงมั่นจึงเป็นวัดที่มีการรวบรวมโบราณวัตถุจำนวนมากมาย เสนาสนะต่างๆ ไม่ว่าจะงานจิตรกรรม งานสถาปัตยกรรม งานจิตรกรรม และงานวิจิตรศิลป์ต่างๆ และที่นี่ยังมีศิลาจารึกซึ่งได้บอกกล่าวถึงเรื่องราวของพระมหากษัตริย์สามพระองค์อยู่ด้วย นั่นคือพญางำเมือง พญาเม็งราย และพ่อขุนรามคำแหง นอกจากนี้บริเวณผนังโบสถ์ของวัด ยังมีเรื่องราวของงานเขียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติต่างๆ ของพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์ รวมถึงลักษณะของการได้อยู่การได้ใช้ชีวิตของประชาชนในยุคสมัยนั้น รวมทั้งมีตัวอักษรที่เป็นข้อความเป็นคำเขียนภาษาขอมโบราณ ให้สำหรับคนที่สนใจเรียนรู้ภาษาขอมโบราณได้ไปศึกษาด้วยเช่นกัน นอกจากสถาปัตยกรรมที่เราพบเห็นแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปกราบไหว้องค์พระพุทธรูปต่างๆ จนเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังนะคะ ก็ยังมีหอไตรซึ่งไม่ใช่ธรรมดาของทางภาคเหนือที่จะเป็นหอไตรอยู่กลางน้ำเฉกเช่นภาคกลาง รวมถึงมีอนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายให้เราได้ไปกราบไหว้สักการะพระองค์ท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ม่ำไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการท่องเที่ยว สำหรับวันนี้ม่ำไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน